หมู่บ้านแม่กำปองของจังหวัดเชียงใหม่ มักเป็นชื่อที่คุ้นชื่อ และก็เห็นจนชินตาสำหรับนักท่องเที่ยวและนักเดินทางโดยทั่วไปนะครับ ก็เพราะว่าที่นี่นะฮะก็ถือว่าเป็นสถานที่ที่เต็มไปด้วยความอุดมสมบูรณ์ของธรรมชาติที่ยังมีเหลืออยู่ อากาศที่เย็นสดชื่น ความเขียวขจีและการเดินทางที่ไม่ได้ยากลำบากอะไรนัก ผมเดินทางจากกรุงเทพไปเชียงใหม่ ผ่านสถานีหมอชิด ไปตรงถึงจังหวัดเชียงใหม่ในยามเช้ามืด จากนั้นก็เช่ารถมอเตอร์ไซค์ขับไปสู่เส้นทางสู่อำเภอแม่ออน ซึ่งการเดินทางครั้งนี้ก็ห่างจากตัวเมืองเชียงใหม่ราว ห้าสิบถึงหก กิโลเมตร เส้นทางที่ขับไปนะครับก็ผ่านหมู่บ้าน ผ่านป่าไม้ที่มีความเขียวขจี มีความชุ่มชื้น รถมอเตอร์ไซค์ของผมเนี่ยก็ลัดเลาะเลี้ยวรถไปเรื่อยๆ โดยบางครั้งก็ไม่ต้องก้มดูนาฬิกาในข้อมือเสียเลย เพราะเส้นทางที่แสนง่ายและราบเรียบเลาะตามเส้นทางนั้น ทำให้รู้สึกผ่อนคลาย เพลิดเพลิน และผมเชื่อว่าหลายคนที่เคยมาเส้นทางนี้ก็คงรู้สึกเช่นเดียวกัน หมู่บ้านแม่กำปองในเช้านี้ก็ยังคงเงียบสงบ แต่ก็มีนักท่องเที่ยวเดินทางอยู่บ้างนะครับ ที่อาจจะทำให้เราดูไม่เหงาจนเกินไปนัก เมื่อมาถึงที่นี่แล้วนะครับ ผมก็คงต้องเดินไปที่วัดคันธพฤกษานะครับ หรือว่าที่รู้จักกันในชื่อวัดแม่กำปอง ซึ่งที่นี่เนี่ยเป็นศาสนสถานทางพุทธศาสนาของชุมชนแห่งนี้ และก็มีวิหารไม้ขนาดใหญ่ที่สวยงามนะฮะ แต่ว่าแม้จะดูเก่าแก่ แต่มันก็แสดงให้เห็นถึงความศรัทธาของชาวบ้าน ที่มีต่อพระพุทธศาสนา รวมไปถึงวัสดุอุปกรณ์การก่อสร้างที่เป็นแบบพื้นถิ่น หลังจากนั้นนะครับ ผมก็เดินลงมายังบริเวณที่เป็นลำธารน้ำไหลที่ใสสะอาด เพื่อมาเยือนอุโบสถกลางน้ำอันเป็นไฮไลท์สำคัญของหมู่บ้านแม่กำปองครับ โดยอุโบสถแห่งนี้นะครับ เขาได้อุปมาในการใช้สายน้ำอันเยือกเย็นเนี่ยนะฮะ เป็นเสมือนใบเสมาที่ล้อมรอบตัวอาคารเอาไว้อย่างแปลกตา เพราะฉะนั้นมันจึงทำให้ภูมิทัศน์ทางสายตาที่เรามองไปนั้นเนี่ย มันกลับกลายเป็นความสงบเย็นเป็นความแปลกตามากๆที่เราได้มาเยือน ภายในตัวอาคารนะครับ ประดิษฐานพระพุทธรูปโบราณแบบทางภาคเหนือเอาไว้ ก็ทำให้บรรยากาศยังคงดูขรึมขลังอยู่ไม่น้อยทีเดียวครับ ต่อมานะครับผมก็ขับมอเตอร์ไซค์ต่อเพื่อเข้าสู่น้ำตกแม่กำปองครับ ผมเดินขึ้นสู่น้ำตกแม่กำปอง เพื่อเสพความเย็นฉ่ำของสายน้ำและความชุ่มชื่นของพงไพรอันเขียวขจีแห่งนี้ น้ำตกแห่งนี้นะครับเป็นส่วนสำคัญที่กลายเป็นธารน้ำที่หล่อเลี้ยงหมู่บ้านแม่กำปองมานับตั้งแต่อดีตครับ มันแสดงให้เห็นถึงการมีวิถีชีวิตของชุมชนที่พึ่งพิงกับธรรมชาติอย่างถ้อยทีถ้อยอาศัยได้อย่างดีครับ ช่วงบ่ายๆนะครับ ผมก็สโลว์ดาวน์ตัวเองด้วยการหยุดในการเดินทาง แล้วก็มาจิบกาแฟพร้อมกับอ่านหนังสือเพื่อพักในช่วงเวลานี้ครับ ในช่วงเวลาเย็นนะครับ ก็พบว่าเริ่มมีนักท่องเที่ยวนักเดินทาง เริ่มเดินทางมาที่หมู่บ้านแม่กำปองแห่งนี้บ้างแล้วนะครับ ท่ามกลางฝนที่ค่อยๆโปรยมา และอากาศเริ่มจะเย็นลงบ้าง ผมเลือกเข้าพักที่โฮมสเตย์ที่เป็นกระท่อมไม้ไผ่นะครับที่นี่เนี่ยปรับปรุงให้ตัวกระท่อมอยู่ชั้นสอง มันจึงกลายเป็นพื้นที่ที่สันโดษมาก แล้วก็ตั้งอยู่ท่ามกลางที่พักในหมู่บ้าน ที่เรียงรายไปตามเนินเขาที่ชุ่มชื้น และเต็มไปด้วยบ้านเรือนของผู้คนในชุมชนครับ ในเช้าวันใหม่ผมขึ้นไปยังมุมสูงของหมู่บ้านในยามที่พระอาทิตย์เริ่มสว่างจ้าแล้วครับ แต่ก็ยังทันเห็นว่าหมู่บ้านนี้ซุกซ่อนในหุบเขาอย่างเด่นชัด ซึ่งสายๆในวันนี้นักท่องเที่ยวเริ่มทยอยเดินทางเข้าหมู่บ้านมากขึ้นแต่ผมเองก็มีแผนในการออกจากที่หมู่บ้านไปที่อื่นๆต่อไปครับ ซึ่งก่อนออกจากตัวหมู่บ้านนะครับ ผมก็แวะเติมน้ำมันมอเตอร์ไซค์นะครับ ซึ่งเป็นปั๊มแบบหยอดเหรียญ แล้วก็เป็นปั๊มที่อยู่หน้าทางเข้าหมู่บ้านครับ ซึ่งทั้งนี้เนี่ยก็เพื่อสำรองเป็นน้ำมันสำหรับการเดินทางกลับ การขับรถมอเตอร์ไซค์ออกจากหมู่บ้านแม่กำปองนะครับ ก็เหมือนกับการขับรถลงเนินเขาที่ต้องใช้ความระมัดระวังสูงนะฮะ ซึ่งตรงนี้เนี่ยก็เป็นช่วงเวลาที่พื้นถนนเองก็เพิ่งจะแห้งนะครับ เป็นการแห้งจากสายฝนที่ซัดสาดลงมาตั้งแต่เมื่อคืนครับ แล้วก็ฝนตกตลอดตั้งแต่เมื่อคืนจนถึงเช้ามืดของวันใหม่ เพราะฉะนั้นเนี่ยการขับขี่อย่างปลอดภัยก็ถือว่าจำเป็นมากๆครับ จากนั้นนะครับผมก็หยุดพักกินข้าวจี่ร้อนๆที่ซื้อมาจากหมู่บ้านแม่กำปองครับ แล้วก็นั่งชมทิวทัศน์ที่สงบเขียวขจี ชุ่มชื่น ก่อนจะขับรถมอเตอร์ไซค์ไปต่อครับ ผมมายังร้านกาแฟแห่งหนึ่งนะครับ ซึ่งซ่อนตัวอยู่ในความดิบชื้น และความเย็นฉ่ำของป่าไม้สีเขียวขจี มีความสวยงามมากๆ ราวกับหลุดเข้ามาในโลกของนิทานนะครับ ซึ่งหลังจากพักจิบกาแฟแล้วเนี่ย ผมก็ปีนบันไดไปยังโครงสะพานลอยที่เป็นไฮไลท์สำคัญของที่นี่ครับ เขาทำเป็นสะพานแขวนที่เดินข้ามลอยอยู่เหนือร้านกาแฟ เหนือลำธาร เหนือน้ำที่ใสสะอาด จึงทำให้เห็นถึงความสวยงามของป่าไม้อันเขียวขจีครับ แม้ว่าโดยปกติแล้วผมจะไม่ได้กลัวความสูงอะไรมากนักนะครับ แต่การเดินบนสะพานลอยที่เป็นสะพานแขวนแบบนี้ก็ต้องระมัดระวังกันให้มากด้วยนะครับ หลังจากนั้นนะครับ ผมก็ออกจากแม่กำปองอย่างเต็มตัว ขับมอเตอร์ไซค์ฝ่าสายฝนกลับสู่เชียงใหม่ เพื่อกลับมายังกรุงเทพ อันเป็นจุดสิ้นสุดของการเดินทางเล็กๆในครั้งนี้ครับ สำหรับคลิปนี้เป็นการเดินทางขนาดสั้นไปยังหมู่บ้านแม่กำปองจังหวัดเชียงใหม่ครับ ซึ่งที่นี่เนี่ยยังชุ่มชื่นยังเหลือความสงบอยู่บ้าง ทั้งนี้นะครับ ผมก็เชื่อว่าการเดินทางไม่ว่าจะใกล้หรือไกลจะสบายหรือลำบาก มันล้วนมีสาระบางอย่างตามรายทาง ให้เราได้สัมผัสเสมอไม่มากก็น้อยครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับ Suriya Chaya Trip นะครับ